First blood.
เอาไปเลย เดินช่วยเดินช่วยประเด็นน้อย ดูดิ เฮ้ย เริ่มขึ้นสิ่งสำคัญ
That's what happens when you meet the business end of my fist.
ไป
สวัสดีครับ ปิดไมค์ไม่ได้เลยทุกคนไม่เห็นได้ยินเสียงผมหรอก ว้า เดี๋ยวปิดไมค์แป๊บนึงนะ ผมเล่นในคอมแล้วเนี่ยผมเล่นในคอมแล้วเนี่ยทุกคนนี่คือผมเล่นในคอมอะ เฮ้เราเล่นไม่ใช่เล่นในคอมหรอกเฮ้ยไม่ใช่บุ ไปปิดไมค์ก่อน เฮ้ยปิดไมค์เว้ย
อืม ก็ อืม อืม อืม
First blood.
อืม อืม ที่จะร่อนแค่ไหนเด้อ ไม่ได้รักแค่เลยหรอก มันจะรักแค่เนื้อแหละ แค่นี้จะโป๊แค่บอกให้
ตัวผมสุดจัดแล้วทุกคนน้องผมสุดจัด
โอ้ยเจ้าก็แม่นลูกชาย
ไอ้เบอร์นั้นกดออกอ่ะหรือว่าไอ้เทชนะ หรือว่าเทบันเลอ หรือว่าเทบันชนะได้หรือว่าเทบันฆ่าได้
That's what happens when you meet the business
โอ้โหแม่งเลยสองตัวสองนี้แล้วกัน เอาเลยปะดี อันนี้ทุกคน โอ้โห เมื่อกี้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาถ่ายคลิปแล้วแต่มันขึ้นมา
แล้วมัน
แต่ที่ถ่ายคลิปมันขึ้นมาก็เลยถ่ายไปเลย
ก็ลูกอยู่
ถ้าถามว่าพี่ใช้ตัวละครไหนก็ใช้ตัวละครแอนดูครับ แล้วไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวนี้ไอ้เบอร์สอง ไม่อยู่
ความเร็ว
ผมก็มี skin เหมือนกัน
ไปตกที่ หัวโดนหัว
มาดูดิ เป็นใบกลับแล้ว
First blood. Double kill.
มันน่าไม่ได้ตีขาวด้วย
เฮ้ยว่าทุกคนชนะจะได้ มาเดี๋ยวเล่นต่ออีกสักพักหนึ่งแล้วกัน
You can't.
จะได้ปวดไปแล้ว
เปิดแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวกดดัก เอ้ยโอ้ยไอ้ลิงมา ไอ้ลิงมันได้ไงก่อนวะ ไปกดไป กี้กดท่าไม่ทันรู้ว่าโอ้โหเสียหมดเลย
Tatsuya knows how to get things done.
หน้าที่เหลือไอ้เนี่ย
ทุกคนคือไอเทมมันใช้ตัวละครลิงอย่างเดียวแหละดูดิ ไอเทมเบอร์2แล้วใช่ไอเทมเบอร์2แล้วถ้าผมเบอร์1แล้ว เออใช่แล้วผมได้ดาบอีกแล้ว ผมได้ดาบซามูไรทุกคน อะไร
มันได้ทำหน้าตาดี
ผมว่าเก็บไว้กับไอเทมมันไม่ปลอดภัยหรอก เก็บไว้กับผมดีกว่า
แกไม่ค่อยเจ็บเลย
เออยิงยิงโอ้แพ้จะได้ ไปกินของกินกัน มันแย่งดาบผมมาทุกคนมาถู เมื่อไหนวะ สวยจะตายดาบผม ผมได้ดาบผมโดนแย่งดาบฟรีๆเลย อย่างนี้ต้องปืนมิเน่ ชื่อว่าปืนอะไรวะ เออ ปิดไมค์ก่อนแป๊บ เอ้ยเมื่อกี้ไม่รู้แล้วเช่นปลอมตัวเป็นใบไม้ทำไมวะ
First blood.
บอมหัว
เออ
ไม่ใช่มอเตอร์ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ถึงมอเตอร์
Double kill.
โอ้ยประตูเอ้ย
ไม่ได้รักก็หนู
ตาผมก็หายไป
มอเตอร์
เฮ้ย ปะโถ มันตึงกับผมอีกโอ้
Closes a door.
เอาซองดีไหม
เพลงแหวนมาเลยไหม
เอาซองไหมเอาซองแหละ ไม่เอาไม่เอาซองไม่เอาซอง ไม่เอาซองไม่เอาซองเอาดิดีปืนนี้
มอเตอร์
AK คู่ AK ด้วยกัน เอ้า จะลืมอะไรผมลืมใส่ skin เมื่อกี้วันนั้นผมปลอมตัวเป็นบอทมาแล้วมันไม่ยอมชุบผม ผมลืมใส่ skin เฉย ลืม
โอ้ย
นี่แหละข้อหาคนอดแกงกูไม่ชุบหรอก
ไม่มี
ไปแล้วแล้ว เดี๋ยวก่อนชุบก่อนเดี๋ยวก่อนชุบก่อน
ตัว
มันหายไปไหนนี่โอ้โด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  เออ
First blood.
จะบอกคนอื่นด้วย
อย่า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 พี่อย่าพี่ เออ เออ โอ้ยปะโถเอ้ย อย่าขโมยของกูดัดไง ผมบอกว่าอย่าลงมา มาได้สามเลยแล้วที่ผมแพ้เหรอเนี่ย ผมจะโดนลบดาว
You can just bust
ไม่จริง
back open.
ไม่จริง
ได้
ผมโดนลบดาวไม่ได้เลย ผมรักดาวขนาดไหน
รู้รักพ่อเธอมันจะอยู่ในใจหรือเปล่า รักหรือไม่
เรื่องสอง
เราเท่าไร เราไม่ใช่เรา
พุยทุยอะไรวะ
รักข้อไม่เห็น
นะของเธออยู่ในใจ ผมใส่แค่ท่าเดียวอะ ท่าอื่นขี้เกียจใส่
กินแล้วมันลูกเก็บหน่อยได้ไหม
ไป ตีไป
กูจะตายได้ไงวะ ที่ได้ ต้องเข้าใจคิดว่าใจเพื่อนอยู่ข้างหลัง แล้วที่ก็ใจเพื่อนอยู่ข้างหลัง
โอ้ โอ้ เหี้ยเหี้ย อีเชี่ย ปะโถ
ของทองอยู่ในจอยหรือ
โอ้ย ปะโถเอ้ย
มันจะบันที่หรือไม่
โอ้ยจะต่อยพี่สองเอ้ย เดินตามดาวลบอ่ะ แค่นี้แหละครับ